ข้าวมันกลับมาแล้ว เชิญนะอร่อยนะอร่อยนะเชิญนะ
เฮียคะ
ครับ
ข้าวมันไก่ร้านเฮียอร่อยมากๆเลยอร่อยที่สุดในโลกเลยหนูชอบมาก
นี่นอนนี่ร้านเปิดมาสิบกว่าปีแล้วนะ อร่อยทุกอย่างเลย
งั้นเก็บตังค์เลยนะคะ
ทั้งหมดร้อยเก้าสิบ
เฮียคะ หนูลืมเอาเป๋าตังมาค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แสดงว่าวันนี้ไม่ได้เอาตังค์มาใช่ไหม
เออ อย่างนี้ได้ไหมคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้แต่เช้าเลยหนูมาจ่ายตังค์ให้เฮียหนูสัญญาค่ะ
แต่งตัวก็ดี หน้าก็สวย แค่ร้อยเก้าสิบบาทไม่มีปัญญาจ่ายเลยเหรอ ไม่มีสัญญาหรอกอะไรสัญญาอะไรเยอะแยะร้อยเก้าสิบบาทก็คือคุณเราต้องพกเงินอยู่ในตัวไม่ใช่เหรอจะเบี้ยวใช่ไหม อยู่จะเบี้ยวแน่นอนเลย
เออเฮียคะเขาก็บอกไงว่าพรุ่งนี้เขาจะมาจ่ายไม่ได้จะเบี้ยวเฮียซะหน่อย ไก่แค่ข้าวมันไก่จานเดียวเนี่ย ทำไมเฮียใจแคบแบบนี้อะคะ
ไม่มีใจแคบไม่แคบหรอกเพื่อนแล้วเราก็ต้องมีกำไรดิ เราก็ต้องมีพ่อแม่ต้องเลี้ยงนะเราก็มีเมียนะเราก็มีลูกนะที่ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะอันนี้ไม่ใช่จานเดียวนะกินมาเยอะเยอะมากเลยนะอยู่เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกันกับเขาอะ อยู่เป็นเพื่อนเขาหรือเปล่า
ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขาหรอกค่ะแต่เห็นว่าเฮียใจแคบเท่านั้นเอง นี่ถ้าฉันไม่ได้มาจากกรุงเทพเพื่อเซ็นสัญญาเนี่ย ร้านของคนใจแคบแบบเนี้ยฉันไม่มากินหรอก
งั้นเลือกก็ช่วยเขาจ่ายเงินสิ เราเก็บเงินสดนะไม่ใช่ว่า คิว อาร์ code มีปัญญาจ่ายหรอมีไหมมีเงินไหม
ได้ เอาไปเลย ฮัลโหลพี่ เดี๋ยวรอฉันเซ็นสัญญาเสร็จก่อนแล้วจะโอนค่ายาของพ่อไปให้นะ เออขอโทษนะคะ พอดีฉันมาพบท่านประธานนะคะไม่ทราบว่าเขาอยู่ไหมคะ
มาพบท่านประธานเหรอคะ ไม่ทราบว่าได้นัดไว้หรือเปล่าคะอืมมาพบเรื่องอะไรคะเนี่ย
เอ่อพอดีฉันเอาสัญญามาให้เขาเซ็นนะคะ
รู้สึกว่าสัญญาจะเซ็นไปแล้วนะคะ
ไม่ทันแล้วเหรอ เซ็นสัญญาไม่ได้ก็ไม่มีเงินไปจ่ายค่ายาพ่อนะสิ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณที่ร้านข้าวมันไก่เมื่อเช้านี่คะ นี่คุณตามมาคืนเงินฉันเหรอคะไม่ต้องหรอกนะคะฉันเลี้ยง
ฉันคือประธานบริษัท พลอยชิดจันทร์ค่ะ
คุณคือท่านประธานบริษัทจริงๆเหรอคะ
จริงสิคะ ฉันได้ยินมานานแล้วว่าคุณน่ะเป็นคนดี มีคุณธรรม แล้วก็ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมมาตลอด ได้เจอกันวันแรก ฉันก็รู้เลยว่าจริง นี่มาเรื่องสัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอ่อครั้งก่อนที่พวกเราตกลง
สัญญาเนี่ยฉันเซ็นเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณลองเปิดดูสิคะ
แต่เมื่อกี้เลขาคุณเขาบอกว่าคุณเซ็นสัญญาไปแล้ว ฉันก็นึกว่าเซ็นกับเจ้าอื่นไปซะอีก
เจ้าอื่นก็คือบริษัทคุณไงคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าฉันไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับนี้จะเป็นยังไง
ยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันไม่ได้ขออนุญาตดูก่อน เมื่อก่อนเคยมีคนบอกว่าจะดูคนให้ดูที่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาทำจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แต่วันนี้ฉันได้เห็นเองกับตา ฉันเข้าใจเลย แล้วฉันก็เชื่อในตัวคุณ ในสัญญาระบุไว้ว่าต้องจ่ายเงินมัดจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คงไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมล่ะคะ
เปลี่ยนเป็นจ่ายหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเงินจะโอนเข้าบริษัทคุณนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเราเจรจาธุรกิจกันเรียบร้อยแล้ว ฉันขออนุญาตเลี้ยงข้าวคุณตอบแทนนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ฉันนึกว่าฉันจะเสียโอกาสดีๆไปซะแล้ว
โอกาสดีๆ ก็ต้องเกิดกับคนดีๆสิคะ